ครับ พาน้องไป เล่นกับน้องอีก เดี๋ยวพาไปครับ หยอก
เอาเอาชนลูก
คนโดนโอ้โห ตัวหน้า
เบียดลูกกันเลย
ไก่ให้เด้งปิวเลยมั้ง
เออ ทำไมนั่นเกาะเด้งอ่ะเดี๋ยวเลือดทำไมก็ออก
นี่เขาไป ไอ้
เออเออ
ตามากีดตา
เออเด้งอ้อนี่มาดู เบียดกับแม่
อาสาพี่ไป
เด้งที่กินอ่ะตอนนี้อ๋อต้องช่วยดูค่ะ
เร็ว เร็วดิ้งเร็ว
อ๋อ
ยังบอก เดี๋ยวหน้าดักตีผมอยู่ครับ หน้าไปกินหญ้าไปหมดแล้ว
โอ้เด้งมาเกาะเลย
ดูเด็กทำหน้าเจอเลย
ขออีกขออีกขออีก
เด็กทำหน้าเจอเลย
เออ
ขอ ขออีกเหรอขออีก
จุนะบอกจุนะโบเบ โบเบอะบอแบ อ่ะงูนไป งูน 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 กินหญ้าเลย
หาหมู กับหมูเล่น
ลงไปหาเด้งแล้วโยนะ
เออน้องเด้ง
ขอชิมขาดขอชิมขาดเลย ไปตรงนู้นนู่น
ทำไมเสียงมันเป็นอย่างนี้เสียงมันเหมือนหมูอ่ะเหมือน
ไปนู้น โจน่าหน้าไปดัดฟันว่ะฟัน เจอหน้าก่อนแล้วค่อยมา
เอากระแป๋ง
แต่เขาก็ได้ยินเสียงอยู่ดีอ่ะ
เออน้องเหมือนเด้ง
พูดดูเด้งเป็นชั้นเลยหลังนะทุกคน อ้วนแล้วล่ะเด็กเริ่มอ้วนแล้ว ไอ้ พรุ่งนี้สบายแล้วตัวมือห้ามาเออพรุ่งนี้มือห้ามานี่ อืมขนตาดูไบ
ตัวกว่าพี่เลี้ยงนะ
ตัวตัวอ้วนแล้วครับพี่ อืม เดี๋ยวมาเร็ว มาเร็วแม่เดินทางกูแล้ว
หมูเด้งไปแล้วนะ บ๊ายบายเอาหมู
ตัวนี้กัดชันมากเลย กล้องอะไรจริงๆ
โอเค